แล้วแน่แม่ง เขาเราขับรถจากกรุงเทพไปอ่างทอง ขับรถจี้ตลอดเราไม่รู้ไงพี่แฮกไต่ไวเลสพี่แฮกก็ถามคุณอยากเป็นจริงเหรออยากเป็น อยากเป็นทหาร ไปถึงไปวัดหน้าอกได้แต่ขนาด
คนก็ต้องยืนฟัง
ปั๊มว่าขนาดไม่ได้
คนก็ต้องยืนฟัง
ถูกร้อยสามสิบหกเซนอ่ะมันขนาดไม่ได้ไงก็นั่งรอ สักพักมีเรียกเดินทหารมาพรึบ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 เถอะ นายจะได้พอออกไม้แล้ว ครับ นายเรียกนายเรียกเขาพบไอ้เหี้ยนายเรียกเขาพบเอาแล้วทหารปั๊บ ปั๊บเดินไปห้อง อ่ะเราก็เดินตามไปเดินตามไปเดินตามไป โอ้ยเนียน เนียนมาก แล้วทหารยศยศเหี้ยรู้เต็มไปหมดนะ ได้ข่าวออกข่าวอยากเป็นทหารแล้วเราอ่ะ ครับ ไหนลองทดสอบกันว่าให้กูวิดพื้นให้กูสกอตจำหลอดไฟบนเพดานสูงๆให้กูวิ่งมากระโดดตบหลอดไฟ แล้วใครจะถึงอ่ะเนี่ยวิ่งจากเนี้ยกระโดดหลอดไฟเงี้ยแล้วก็ กระโดดอยู่เงี้ยก็เหนื่อยอ่ะ เหงื่อแตกพลักเลยเหงื่อแตกมากพอเหงื่อไหลทั้งตัวปุ๊บมาถึงนายมาถึงเดินมา อือหือ เหม็นมากเนี่ยกลิ่นกลิ่นตัวเราเนี่ย คือคนออกกำลังกายใช่ไหมมันก็เหงื่อแตกพลักอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นทหารไม่ได้มีกลิ่นตัวเป็นทหารไม่ได้ นี่เหี้ยแล้วแล้วก็เราก็เถียงนี่ โอ้ไปไปดูเราก็เถียงไปดูทหารที่ฝึกเนี่ยกลิ่นตัวเยอะแยะหนักรู้อีก จะเป็นทหารไม่ได้ได้ไง อะไรเงี้ยสักพักเริ่มเถียงเถียงเถียงพี่เปิ้ลกับพี่หอยเข้ามา เขียนที่มือสารเน่
อ๋อ
สัตว์
โอ้ย เออ
ใช่ไงมึงอยู่เบื้องหลังไงพี่
โอ้โหแม่ไม่มีคำว่ามึงไม่ได้มีคำว่าพี่ละเออลุงพันธุ์ไม่เบรกเลยนะนั่งฟังนิ่งเลยนะ
เร็วมาก
เออเออ